ผมว่าคุณอย่าทำให้มาลาลำบากใจดีกว่าครับ คุณกลับไปก่อนเถอะ
มาลา
กองลบ
สงครามโลก ไปลูกเจนนี่
มาทำไมอ่ะ
เราเห็นจากสดของแพรอะ มาลาไม่เห็นบอกเลยว่าที่บริษัทมีงานอะ
คือเรา ตอนที่เรารู้ว่าเราอยู่กับคุณเจตเขาพอดี เราก็เลย
ก็มาลาเขาเลือกผมไงครับ นี่ คุณยังไม่เข้าใจเหรอครับ
มันยังไงวะแก ตกลงใครแฟนมาลากันแน่วะ
มันจริงอย่างที่เขาพูดเหรอมาลา
คือ
ผมว่าคุณอย่าทำให้มาลาลำบากใจดีกว่าครับ คุณกลับไปก่อนเถอะ
เขาแค่เลือกคนมางานด้วยเขายังไม่เลือกคุณสักหน่อย
งานแบบนี้ เขาต้องเลือกแต่คนที่สำคัญมาสิครับ
ถ้ารู้ก่อน มาลาก็ชวนเราใช่ไหมครับ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น